นี่ ที่วัดส่วนสูงให้ ที่วัดส่วนสูง สูงเท่าไหร่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่นคือแม่มึงเนาะ สูง80สูง80แล้ว อันนี้ เอาเข้ากล้อง เอาเข้ากล้อง วัดส่วนสูงครับ วัดส่วนสูง วัดส่วนสูง อายุ 7 วัน คือคักคือเนี่ย อายุ7 มื้อครับ เอา ปึ๊บ โอ้โห สูง80แล้วนะครับเพื่อนๆ น้องมารวย อายุ7 วัน สูง80แล้วครับ จอมดื้อเลยนะครับเนี่ย จอมดื้อเลยนะครับเนี่ย ดื้อได้แม่เขานะครับ แม่เขาครับ จอมดื้อนะครับ น้อง มารวย น้องมารวย จอมซน น้องมารวย ลูกเจ้า เอกตาดทองนะครับ ที่ติดตาม ลูกเจ้าเอกตาดทองนะครับ เป็นหลานเก้าเจริญนะครับ เห็นเจ้าของแล้ว เห็นเจ้าของแล้ว หูนี่บิดงามดี ขาแข็ง ไงนะครับ แข้งขาดีนะครับ แข้งขาดี เฮ้ยอย่าอย่า อย่าอย่า อย่า เดี๋ยวติดปล่อยแม่เขาออกไปแลนเล่น นะครับ ปล่อยไปย่างออกกำลังกาย แม่กับลูกเบิ้งเขา ลูก เอา นี่ครับฝากติดตาม น้องมารวยนะครับ น้องมารวย เดี๋ยวจะไปปล่อย ออกกำลังกายแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ